พริกหอมดีแล้วก็ใส่หมูนะคะ หมูสับ แต่วันนี้ใช้หมูสับ ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันดี แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวหรือซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนครึ่งค่ะ น้ำปลาสัก 1 ช้อนก่อน น้ำตาลปี๊บกับผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำมันหอย 1 ช้อนนะคะ น้ำมันหอย ชิมรสตามชอบนะคะ ผัดพริกขิงก็จะออกเค็มๆหวานๆ ไม่มีรสชาติอื่น ปรุงรสแค่น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรสนิดนึง น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว จะใช้หมูหั่นก็ได้นะคะ เนื้อหมูหั่นชิ้นก็ได้ อันนี้ใช้หมูสับ เพราะว่าที่บ้านมีผู้สูงอายุก็เลยใช้หมูสับ เขาจะได้กินง่ายๆ ชิมรสตามชอบนะคะ หมูสุกเราก็ใส่ถั่วพลูลงไปเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้เคยใส่ถั่วฝักยาว แล้วมาเห็นมีบางคนเขาใช้ถั่วพลูก็เลย ถั่วพลูก็อร่อยดี ก็เลยเอาถั่วพลูผัด อร่อยค่ะ กรอบๆ ใส่พริกแต่งสีสันลงไปหน่อย ตบท้ายด้วยใบโหระพานิดนึงค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ผัดพริกแกงหมูสับ ใส่ถั่วพลูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ